เขาจิตอาสาเงินเดือนรัฐบาลเลยทำไปทำมาดูด่าง ก็จะออกมี ไป ไป คือบางครั้งทำงานที่ไหนแล้วเนี่ยก็มาช่วยกันนะ
กี่ร้อยชิ้นเนี่ยวันนี้
แปดร้อยครับ
แปดร้อยก็ได้เยอะอยู่ มีถุงหิ้วแล้วนี่ไม่ต้องใช้ถุง
อ่ามาเลยเด้อ
มาโนมา
น้องไก่
รับหน้ากากแล้ว
มามา เอิ้นเอิ้นกันมาเอิ้นกันมาอ่าวัดโลกเนี่ยเนี่ยที่หลังเนี่ยที่ปากประตูเนี่ยหัวหัวเนี่ยเดินออกมาเลย เอา ไม่ได้มาเอาเลย เอาก่อน
ไม่ทุกมากโอเคเนาะ
ลองดูเด็กเด็กก็ใส่ได้
มาเอามาเลยมาเลย
ครับ
เอาเลยครับ อ่า ครับครับหน้ากาก
ไม่นี่ตัดหรือเปล่า
ตั้ง
สาม
เราอ่อนก็ต้อง
ถ้ามันเปื้อนมันอยากจะเอาซัก
ซักได้เนอะ
ขอบคุณค่ะ
ซักได้ซักได้
อ่าไปเผื่อแม่เผื่อพ่อแหละ
แม่พ่อ
ได้นะครับ